ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ร้านสมจัน ซาวด์เปิดให้บริการคือเก่าครับพี่น้อง เปิดให้บริการนะครับเหมือนเดิมจะแลกจะเทิร์นจะซื้อจะขายเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรก็หน้าจอนะครับอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผู้ใดสิเทิร์นนะครับเครื่องเสียงเอาของเก่ามาเอาของใหม่ไปใช้งานนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับอันไหนมันหกเงินหกสั้นกะโทรมาเลยนะครับเอามาแลกมาเทิร์นได้เลยนะครับสินค้าเรามีพร้อมจัดจำหน่ายนะครับตามที่รายละเอียดจะพาไปดูวาสันวานะครับวันนี้ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับเปิดร้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนี้ก็พยายามจะเปิดอ่าทุกวันเนาะนะครับเพราะว่าไอ้วังหันเมื่อกี้นะครับหยุดไปหลายมือนะครับเพราะว่าจะเป็นงานกีฬาแล้วก็ยาวถึงงานขาวดำของญาตินะครับของคุณยายเนาะนะครับเอาวันนี้เปิดร้านนะครับผมวันนี้มีของมาใหม่นะครับเบิ่งรถตู้ลำโพงครับอันนี้เพิ่มสต็อกนะครับเพิ่มสต็อกมาใหม่ตู้ลำโพงเทอร์โบแล้วก็ บี วี สิบแปด นิ้วของค่าย Eat Audio เมืองร้อยเอ็ดนะครับบ้านเราอยู่จตุนี่แหละนะครับอันนี้ของใหม่มือหนึ่งนะครับพี่น้องของใหม่มือหนึ่งยังสดสดจริงๆสดสดเลยนะครับอ่าใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับมีเทอร์โบกับ บี วี นะครับใบละ สองพันแปดร้อย บาทราคาเท่ากันนะครับขอบเหล็กเต็มใบไม้อัดแท้ยี่สิบมิลพ่นด้วยสีระเบิดนะครับไม้อัดยี่สิบมิลพ่นด้วยสีระเบิดนะครับส่วนเทอร์โบนี่สิเป็นแบบนี้ครับ Eco วี สอง นะครับหรือว่า วี สอง นะครับแต่แกงฉีกนะครับขอบเหล็กเต็มใบอ่ามี บี วี กับเทอร์โบนะครับเทอร์โบก็ใบละ สองพันแปดร้อย บาท บี วี ก็ สองพันแปดร้อย บาทนะครับส่วนขนาดเทอร์โบอ่าสูงแปด แปดสิบนะครับเอารายละเอียดเทอร์โบก่อนเนาะนะครับสูงแปดสิบลึกเจ็ดสิบห้านะครับความกว้างหน้าตัดก็ห้าสิบหกเซนนะครับอ่าเป็นอันนี้เป็นเทอร์โบนะครับนี่อันนี้เป็นขนาดของเทอร์โบแล้วก็ส่วน บี วี นะครับก็จะสูงแปดสิบลึกแปดสิบนะครับแล้วก็กว้างห้าสิบสี่เซนนะครับขอบเหล็กเต็มใบเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น บี วี นะครับ บี วี สังเกตเบื้องข้างล่างเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ บี วี นะครับอ่าส่วนน้ำเสียงเนาะนะครับน้ำเสียงก็อ่า บี วี ก็จะได้ลูกนุ่มลูกลึกนะครับกระเดื่องก็จะออกลูกโตๆเบสสายก็จะมาด้วยนะครับส่วนเทอร์โบก็จะได้ลูกกระเดื่องนะครับได้ลูกกระเดื่องก็จะตึงๆเลยแหละครับพี่น้องออกเป็นก้อนโคโลคิเล <laughs> พอสั่นแม่นบ่อ่าเทอร์โบก็อาจจะออกเป็นลูกอ่ากระเดื่องที่ชัดเจนนะครับที่สังเกตได้นะครับ อ่ะใครชอบตัวไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับใบละ สองพันแปดร้อย บาทนี่นะครับเทอร์โบนี่ก็คนก็นิยมเล่นเล่นเยอะเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอ่า เวทีนะครับหรือว่าโดยเฉพาะพวกรถแห่เลยนะครับเขาก็จะส่วนมากเนาะส่วนมากไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมากก็จะเล่นเทอร์โบกันนะครับเห็นป่ะครับข้างใน ข้างใน ในอัดแท้ดามกระดูกงูนะครับบอกเลยว่างานงานเนียนนะครับงานดี นะครับ เอายอดถังแก๊ส <laughs> เอาประมาณนี้แหละนะครับถ้าไหนจะซื้อจะขายก็ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ตู้เสียงกลาง P Pro อ่า สองคูณสองเนาะ สองคูณสองกับใบละ สามพันห้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อย แล้วก็ส่วนใครอาจารย์อีทนะครับใบละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้ไม่รวมส่งเป็นตู้เปล่านะครับฮอนโหลดสองคูณสอง นะครับฮอนโหลดเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับให้เบิ้งเลย นะครับแล้วก็วางองศาเฉียงดอกเข้าหากันนะครับเพื่อกระจายควบคุมพื้นที่นะครับให้เสียงเนี่ย ควบคุมพื้นที่ให้ได้หลายที่สุด นะครับผมอ่าเธออ่าตู้อะไรก็ไม่รู้ ใบละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับขายถูก อ่ามีอยู่สี่ใบ มีอยู่สี่ใบนะครับใบละสี่ร้อยห้าสิบบาทราคานี้รับเองที่หน้าร้าน ใบละสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นตู้สูตรอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่าเป็นตู้สิบแปดนิ้วเป็นตู้ซับเบสนะครับไปซื้อไปเฮ็ดเองนี่เบิร์ดไลท์ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ครับพี่น้อง <laughs> ซื้อไม่ซื้อสีซื้อตะปูนี่หมดเยอะนะครับอันนี้จัดไปเลยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่ะประมาณนี้ ส่วน power amp นะครับพี่น้องเอาขออภัยลืมข้าวมากฝอยตั้งแต่เรื่องไอ้ตู้ลำโพงนะครับอ้าว power amp เอ เจ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ขายแล้วลูกค้าโอนมาปิดแล้วนะครับเหลือมารับเอง นะครับอันนี้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบบาทอ่า N-Tech นะครับมีมาเลยสามแท่นนะครับตอนนี้ ไฟสถานะสีฟ้า สีฟ้านี่ มีสองเครื่องนะครับ เป็นรุ่นใหม่ไฟสีฟ้า นะครับ หกพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งมีอยู่สองเครื่องนะครับไฟสีฟ้าส่วนตัวนี้สีเขียว ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบบาท นะครับตัวนี้สีเขียวนะครับ อันนี้เป็น Power Amp อย่างนี้ เอ็ม วี Pro พี เอ ห้าพัน นะครับ สิบแปดข้างละสองสบายนะครับอ่าเป็นหม้อแปลงสี่คอคาด เอ บี นะครับอ่าคาปานี่แปดลูก เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบบาทใช้งานปกตินะครับนี่สิบแปดครั้งละสองตึมๆเลย นะครับอันนี้ เอ เจ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับอย่าต่ออีกเด้อพี่น้องตัวนี้ขายถึงแล้วห้าพันเก้านี่ เดิมใช้งานปกติแต่ว่าอ่าหูจับตัวนี้มันมันไม่มีเนาะนะครับก็เลยขายถูกไปเลย นะครับแล้วก็ เอ็น ที เอส นะครับ ที พัน นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทขอค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องตัวนี้ เพราะว่ามันยังสวยยังงามอยู่สิบห้าครั้งละสองเดือนได้นะครับหรือว่าสิบแปดโค้งปั๊มก็ได้นะครับครั้งละหนึ่งครั้งละสองก็ได้นะครับอ่า Modify นะครับรุ่น พี เอ็กซ์ เอส หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สี่พันเเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ก็งามคือกันครับพี่น้องเดิมดังใช้งานปกตินะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขอค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิม อ่า เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็เดิมดังใช้งานปกตินะครับนี่ แต่ว่าไฟสัญญาณนี่เปลี่ยนมาเด้อครับมันมันขาดนะครับใช้งานปกตินะครับ ทนถึกและบึกบึนว่าซั่นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เอฟ เอ เอฟ เอ็กซ์ ซี ดี สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับใช้งานปกติบ่เคยซ่อมบ่เคยแงะบ่เคยม้างนะครับ อ่า ถ้าตัวนี้เป็น combo เจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โอ้ เสียงดีเลยครับตัวนี้สี่คูณสี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่า sub bass นี่อยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ส่วน mid mid high นี่หรือว่ากลางแหลมนี่อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งสอง นี่หนึ่งสองนี่เป็น mid high นะครับ อันนี้เป็น sub bass นะครับ อันนี้ตัด cross ได้นะครับ แล้วก็มี อี คิว ในตัวประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็ เดาๆกัน <laughs> อ่า ซี เอ สามสิบ นะครับ หนึ่งสองเก้าร้อยสิบแปดหางละสามนี่บอกเลยว่าแน่นๆเนึบๆตึมๆเลย นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ขายถูก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท นี่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เป็นของนากาชิ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ สิบห้า ข้างละสองก็เล่นได้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เอาประมาณนี้แหละ เจ็ด นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขันมี่อันนี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูใหม่เนาะนะครับผม ตอนนี้คลิปยาวแล้วนะครับ เดี๋ยว จะลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะแปดนาทีกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะ เบื่อหน่ายนะครับ เดี๋ยวจะไอ ลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับ นี่จะเป็นพวกเครื่องปรุงเนาะทีนี้ครับ